โรงพยาบาลกำแพงเพชร เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2497 ให้บริการด้านส่งเสริม ป้องกัน และรักษาสุขภาพ จนเป็นที่ไว้วางใจสำหรับชาวกำแพงเพชร และประชาชนทั่วไป โดยมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาด้านคุณภาพ และการให้บริการมาโดยตลอด ปัจจุบันโรงพยาบาลกำแพงเพชร เป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับ S มีขนาด 492 เตียง เป็นโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวในจังหวัดกำแพงเพชร ดูแลประชากรจำนวน 701,563 ราย ในปีพุทธศักราช 2567 ได้ให้บริการผู้ป่วยนอกเฉลี่ย 1,567 รายต่อวัน ผู้ป่วยในเฉลี่ย 116 รายต่อวัน และผู้ป่วยฉุกเฉินเฉลี่ย 184 รายต่อวัน ซึ่งมีอัตราการครองเตียงเฉลี่ยร้อยละ 108.94 นอกจากจะให้บริการด้านสุขภาพแล้ว โรงพยาบาลกำแพงเพชรยังเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของแพทย์เพิ่มพูนทักษะมาเป็นระยะเวลายาวนาน มีการขยายขอบเขตศักยภาพ จนสามารถเป็นศูนย์ฝึกอบรมนักศึกษาแพทย์ และแพทย์ประจำบ้านได้ โดยในปีพุทธศักราช 2552 ถึงปีพุทธศักราช 2563 ได้เป็นสถาบันในการร่วมสอนนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 มหาวิทยาลัยนเรศวร แผนกศัลยกรรม แผนกอายุรกรรม ในปีพุทธศักราช 2561 ถึงปัจจุบัน โรงพยาบาลกำแพงเพชร ได้ขยายศูนย์ฝึกนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 ในแผนกศัลยกรรม อายุรกรรม สูตินรีเวชกรรม และกุมารเวชกรรม ภายใต้โรงพยาบาลร่วมสอนของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสยาม ในส่วนของแพทย์ประจำบ้าน โรงพยาบาลกำแพงเพชร ได้เป็นสถาบันร่วมสอนแพทย์ประจำบ้านสาขาศัลยกรรมทั่วไป และสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร อีกทั้งยังเป็นสถาบันผู้สอนแพทย์ประจำบ้าน สาขาเวชศาสตร์ครอบครัว ในนามของศูนย์การเรียนรู้เวชศาสตร์ครอบครัว เขตสุขภาพที่ 3 และคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร และในปีพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา โรงพยาบาลกำแพงเพชร ได้รับการประเมินจากสมพ ในการจัดตั้งเป็นศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิก หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ภายใต้สถาบันหลักของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ซึ่งในปีพุทธศักราช 2565 ได้มีการเริ่มรับนิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 1 ปัจจุบันปีพุทธศักราช 2568 เดือนพฤษภาคม จะมีนิสิตแพทย์ขึ้นชั้นปีที่ 4 จำนวน 17 ราย เข้ารับการฝึกอบรมชั้นคลินิก ณ โรงพยาบาลกำแพงเพชร โครงสร้างของศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิก ขึ้นตรงต่อผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชร มีผู้อำนวยการศูนย์แพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิก ซึ่งแบ่งสายการบริหารเป็น 5 ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายกิจการนิสิต ฝ่ายพัฒนาการศึกษาวิจัยและประเมินผล ฝ่ายพัฒนาอาจารย์ ฝ่ายประกันคุณภาพและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีหัวหน้าภาควิชารับผิดชอบด้านการศึกษาครบทั้ง 13 ภาควิชา อีกทั้งยังมีโรงพยาบาลสมทบ อันได้แก่ โรงพยาบาลทรายทองวัฒนา โรงพยาบาลคลองขลุง โรงพยาบาลพรานกระต่าย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลในเครือข่าย
ปัจจุบันโรงพยาบาลกำแพงเพชร มีอาจารย์แพทย์ประจำจำนวน 103 ท่าน และภายในกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 จะมีอาจารย์แพทย์ประจำจำนวน 112 ท่าน ซึ่งอาจารย์แพทย์ทั้งหมดเป็นแพทย์ที่ได้รับวุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญ และด้วยจำนวนอาจารย์แพทย์ที่มากพอ ทำให้ภาระด้านการสอนไม่มากเกินกว่าที่เกณฑ์ที่แพทยสภากำหนด ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่พวกเราชาวโรงพยาบาลกำแพงเพชร ตั้งใจและมุ่งมั่นพัฒนา เพื่อมุ่งหวังจะเป็นสถาบันผลิตแพทย์ที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตแพทย์สู่ระบบบริการประถมภูมิที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสากล
เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมจริยธรรม สร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับสังคม